สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
สวัสดีชาวร็อก พวกเราโคโคนัสมาแล้ว เดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่าของดีของซัมเมอร์โซดาคืออะไร Rock and roll โคโคนัทจงเจริญ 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 โคโคนัทจงเจริญโอ้โคโคนัท
นั่งพายเรือไปทุกวัน ทะเลกว้างคือเวทีของฉัน อย่าหาอย่าลงอย่าเข้าไปใน คลื่นที่โหมกระหนำฉันกลูบไรเดอร์ไง คุกกี้รสมะม่วงไงล่ะ
ในทุกทุกเช้าฉันตื่นขึ้นมามีค้อนในมือเหมือนเดิมแบบทุกครั้ง รสชาติตึกที่วานเรียกโมอาอียาอียาเราจะมาสร้างอะไรกันดีนะอาอียาอียาวันนี้จะเป็นอาณาจักรแบบไหนนะ
อูอาฮู เปล่าเปลี่ยวสุดเดียวดายขับร้องเพลงคู่กาย น้ำตาแห่งบลูส์